เออได้อยู่ ได้อยู่เอามา โอเค สวัสดีเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับเหมือนเดิมคาเชนวิน เบ็ด4 บาทนะครับโอ้โหดอกนี้ โอ้ดอกแรกก็ได้ตัววายเลยนะเพื่อนๆ แปะนอนเลยนะ มา ก็มาดูกันว่าทุน240กว่าบาทเอาจัดเลยแล้วกันไม่พูดเยอะ ปึ๊บมาสวยงาม ขอโลภเลยนะขอโลภเลยนะเอาตัวคูณเอาตัวคูณ เอาสวยงามคูณ10มันสามารถเลือกได้นะเพื่อนๆแต่ถ้า โดนว่าวก็ว่าวเลยนะเสียเงิน200ฟรีๆเลยนะถ้าโดนตรงเนี้ยเห็นไหมสีม่วงๆที่มันแทงเหมือนลูกศรเนี่ย เอาได้อีกครับ โอ้โหเลยไปหน่อยโอเค16แล้ว คูณ16พอแล้วนะครับผมมากดสตาร์ทเลยแล้วกัน ครับเดี๋ยวโลภมากเดี๋ยวไม่ได้อะไรเนาะ หาดอกแรกก็สวยเลยนะครับคูณ16ขนาดนี้เอา งามไม่ล่ะดอกนี้ ผมว่าอาแปะเกมอาแปะหรือว่าเกม Caishen Win นะครับผมว่ามันก็ เล่นดีนะเขาว่าผมว่าก็ยอดฮิตพอๆกับบาจงเวเลยนะเพื่อนๆ มา ทุน200กว่าบาทได้แค่นี้เหรอวะ ผมแทบไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ย มาตัววายมาสวย67 บาท มาดอกสุดท้าย ได้อยู่ ได้อยู่เอามา โอเค โอเคครับเพื่อนๆก็ตอนนี้ผมก็ได้กำไรมาแล้วนะครับ300 กว่าบาทนะครับโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม